สิบ anime romantic แนะนำในปี สองพันยี่สิบห้า Part หนึ่ง หนึ่ง Horimiya สาวมั่นกับนายมืดมน โฮริ นักเรียนสาวสุดฮอตที่ perfect ไปซะทุกอย่างกับมิยามุระ หนุ่มเนิร์ดชีวิตจืดจาง เมื่อคนสองคนที่นิสัยต่างกันสุดขั้วบังเอิญรู้ความลับของกันและกัน จากเรื่องบังเอิญเลยทำให้ทั้งคู่เริ่มสนิทจนก่อเกิดเป็นความรัก สอง Kuroiwa Medaka ไม่เข้าใจความน่ารักของฉันเลย คาวาอิโมนะสาวสวยที่ทุกคนหลงรักแต่ชีวิตของเธอต้องเปลี่ยนไปเมื่อได้พบกับคุโรอิวะเมดากะ นักเรียนที่ย้ายมาใหม่ ผู้ซึ่งไม่แม้แต่ชายตามองเธอ โมนะจึงต้องสู้สุดตัวงัดสารพัดวิธีเพื่อมาตกเขาให้ได้สงครามความรัก romantic คอมเมดี้ระหว่างสาวป๊อปกับหนุ่มผู้ละทิ้งกิเลสจึงได้เริ่มขึ้น สาม หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์โกโจวาคานะ เด็กหนุ่มมัธยมปลายที่มีเป้าหมายจะเป็นช่างทำใบหน้าของตุ๊กตาทำให้เขาเข้ากับคนอื่นได้ยาก จนกระทั่งได้พบกับหญิงสาวที่ชอบแต่งคอสเพลย์อย่างคิตาวากะมาริน และได้ตัดชุดให้เธอทำให้ทั้งคู่สนิทกัน แล้วคอยสนับสนุนความชอบของกันและกัน สี่ ขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไป ผมคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้อีกแล้วฟูจิมิยะอามาเนะได้ช่วยชิอินะมาฮิรุสาวสวยอันดับหนึ่งของโรงเรียนที่ไปนั่งตากฝนอยู่คนเดียว จนได้รู้ว่าทั้งคู่อาศัยอยู่ติดกัน มาฮิรุเสนอทำอาหารให้เพื่อตอบแทนที่ช่วยเธอ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงได้เริ่มขึ้น ห้า เธอผู้อันตรายต่อใจผม อิชิคาวะเคียวทาโร่ เด็กหนุ่มที่ชอบนึกถึงฉากฆาตกรรมอยู่เสมอ โดยคนที่อยากให้กลายเป็นเหยื่อคนแรกก็คือสาวสวยประจำโรงเรียนอย่างยามาดะอันนะ แต่พอได้เริ่มรู้จักเธอมากขึ้นทำให้มุมมองของเคียวทาโร่ต่ออันนะเปลี่ยนแปลงไป